สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้วันที่ 26 ธันวาคม 2565 นะคะ มาตามสัญญาที่เย็นจิตพอทีวีได้พูดเอาไว้นะคะ ว่า จะทำสูตร นะคะ ทำสูตรจะซื้อเองงวดนี้แหละ ทำไมถึงต้องทำสูตรซื้อเอง ก็เพราะว่า อยากซื้อค่ะเอาพูดตรงๆเลยอยากซื้อ อยากจะถูก ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็จะทำเป็นสูตรของตัวเองแล้วก็จะซื้อเฉพาะสูตรของตัวเองว่าจะเข้าไหมนะคะ ทำให้ท่านได้ดูจะๆเลยนะคะคือ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ สาวดำชอบส่วนตัวค่ะนะคะ ดูว่ามันจะเด่นเลขอะไรสาวดำชอบตัวไหนนะคะ ชอบ0ชอบ8ชอบ0ชอบ7นะคะ แล้วก็จะชอบอีกตัวหนึ่งก็คือเลข4นะคะอันนี้เป็น ความชอบส่วนตัวนะคะสาวดำจะมาทำสูตร นะคะแล้วก็จะซื้อเองค่ะนะคะมาเริ่มกันเลยนะ นี่ค่ะ80 87 84 07 04 74นะคะทำให้ท่านได้เห็นจะๆเลยนะคะท่านจะได้เห็นว่า โอเค80นะคะ สาวดำทำเองนะคะทำเองซื้อเองค่ะจะขออนุญาตซื้อค่ะ งวดอื่นๆท่านไม่ให้ซื้อก็ไม่เป็นไรแต่งวดนี้ขอค่ะเพราะว่าอยากจะถูก อยากจะถูกค่ะ นี่7นี่เนาะ อยากจะถูกเพราะว่าขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะคะขออนุญาต นะคะ ขออนุญาตปู่ย่านะคะลูกขอทำซื้อเองในวันนี้ ถ้า FC ท่านไหนชอบก็เอาไปซื้อตามนะคะถ้าท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ง่ายๆนะคะมาทีนี้มาเริ่มเลยค่ะนี่ก็คือ8นะคะ0 7 4นะคะ ทีนี้เราก็มาคัด นะคะ อันนี้เลข8เราฉีด8ออกไปเราไม่เอานะคะ ไม่เอา นี่0อันไหนมี0เราขีดออกไปเราไม่เอานะคะ อันนี้7อันไหนมี7ขีดออก เราไม่เอา นี่4 4โอเคจากทีนี้เราก็มาเอาเฉพาะตัวที่เราจะซื้อค่ะ นะคะมันจะได้ชัดเจน จะไม่ได้ตามนี้นะคะ ก็จะเป็น นะคะตามนี้นะคะ ก็จะเป็น8 0 7 8 0 7นี่นะคะแล้วก็0 8 7 7 0 8นี่นะคะ แล้วก็มา8 0 4 8 0 4 4 0 8 0 8 4นี่นะคะ ทีนี้ก็มา มี8แล้วอะไรนี่ก็จะเป็น0นะคะ ได้ไหมนี่0อะไรนะ0 0 4 7 0 4 7 7 4 0 4 7 0นะคะ หมดเลย แล้วก็จะอันนี้ก็เหลือ8นะคะเหลือ7 7 7 8 4นะคะได้ทั้งหมด5ตัวนะคะ นี่ค่ะ นี่คือตัวเด่นนะคะทีนี้เรามาจับเป็น2ตัวนะคะ2ตัวก็จะเป็น80 70 47 80 70 87นี่80แล้วก็นี่ก็เป็น84 04จะได้40 07 47 87 74 84มีแค่นี้นะคะนี่คือ นี่เป็นบนล่างเนาะตรงนี้ดีกว่าเนาะ นี่นะคะ นี่สูตรที่1นะคะ FC ท่านไหนชอบนะคะท่านไหนชอบท่านก็ พิจารณาดูนะคะนี่คือสาวดำทำออกมาแล้วมันได้อย่างนี้นะคะ ได้อย่างนี้ค่ะชัดเจนดีนะคะมีเท่านี้ค่ะมีเลขเด่น มีเลขเด่นก็คือมีเท่านี้นะคะ เด่น 8074 นะคะ นี้ของงวดประจำวันที่ 30 นะคะ 12 65 ค่ะ นี่นะคะ ตามนี้นะคะท่านผู้ชม ค่ะ ถ้าท่านชอบท่านก็ ลองไปเสี่ยงดูนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ไม่ต้องเสี่ยงนะคะ สาวดำจะทำซื้อเองค่ะ นี่แหละค่ะทำแบบนี้ทีนี้สูตรต่อไปนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่5สูตรเราก็ ไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายค่ะเราเพิ่มตัวที่ ว่าเราคิดว่ามันจะออกนะคะ เราคิดว่าจะออกเนาะ อันนี้8074สูตรที่2สูตรที่2คิดว่า2มันจะมานะคะ นี่เป็นความชอบส่วนตัวนะคะท่านผู้ชม นี่ไหม อ๋อมันมี4อะนะ นี่ก็ตามอย่างนี้นะคะ7 4 7 5 0 4 0 5 4 5 7 4 7 4 7 5 0 4 0 5 4 5เมื่อสาวดำทำออกมาแล้ว คัดออกมาแล้วสาวดำซื้อนะคะคำไหนคำนั้นซื้อค่ะ10 บาทแน่นอนนะคะ มาทีนี้เราก็มาไอ้นั่นกัน อันนี้มันก็จะเป็น อันนี้7เนาะอันนี้0อันนี้4อันนี้5ไปกันที่5มี5เราไม่เอานะคะเราตัดออกตัดเบิ้ลตัดหามออก1 2 3ตัดออกอันนี้4 1 2 3นะคะอันนี้0 1 2 3นั้นนะอันนี้7 7ตัดออกนะคะแล้วก็มาเหลือแค่นั้น ทีนี้เราก็มาทำการ ตัดเป็นเลข3ตัวนะคะ คือว่าถ้าเข้านี่ก็ต้องถ้าเข้านี่ถ้าเลข3ตัวเข้าก็คือเข้าทั้งบนทั้งล่าง2ตัวนะคะ มันจะเป็น รู้สึกว่าปากกามันจะไม่ไอ้นั่นละมันจะไม่ ลองดูก่อน705นะคะ7 705 754นะคะ705 075 570นะคะ745 745 547 475นะคะ ทีนี้เราก็จะมาที่0 0 0 0 5 7อ้าวไม่ใช่สิ0 4 7 0 4 7 7 4 0 4 7 0นะคะ แล้วก็5 1 5ใช่ไหม504อ๋อ เป็น504 504 504 405 054โอเคค่ะ มันจะได้เลข3ตัว4หางนะคะท่านผู้ชม ค่ะทีนี้เรามาตัดเป็นเลข2ตัวนะคะ2ตัวก็จะมี70 74 75 04 05 45ท่านผู้ชม ได้อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะเห็นมองเห็นไหม นี้นะคะ จะได้เห็นชัดแล้วเนาะ ตามนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะเนี่ยแหละค่ะที่สาวดำจะซื้อดูว่า จะถูกไหม อันนี้เป็น สูตรสาวดำคิดคือทำขึ้นมาเองนะคะดูนะคะว่ามันจะถูกไหม705โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น 70นะคะ74 75 04 45ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เลขเด่นก็คือ70 45นะคะ ชอบก็ลอง ไม่ชอบก็ดูไปดูไว้นะคะดูไว้ นะคะ ปากกาก็ สร้างว่าแต่ปากกา เรียบร้อย นะคะ เรียบร้อยเรียบร้อย เห็นชัดไหมคะ เห็นชัดไหมคะ น่าจะชัดนะ อ๋อ นี่นะ นี่ค่ะ ชัดนะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีโชคในงวดนี้ค่ะ ชื่นชอบก็จัดทีนี้มาเลือกตัวที่ ชอบนะคะ ตัวที่ชอบส่วนตัวนะคะ ชอบส่วนตัวเลยก็คือ ต้องมีตัวชอบของตัวเองนะคะ ชอบตัวนี้ค่ะ แล้วก็ชอบ ส่วนตัวสาวดำชอบนะคะ ค่ะ ส่วน FC จะชอบตัวไหนนะคะ แฟนคลับชอบตัวไหนก็ เลือกเอาเองนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะสำหรับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สาวดำคิดทำเองนะคะ ว่าชอบตัวไหนนี่ชอบตัวนี้นะคะ ชอบ7507ชอบมากเลยก็คือตัวนี้สำหรับสูตรนี้นะ สูตรนี้ ชอบตัวนี้ด้วย อ่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ขอให้ท่านโชคดี อันนี้สูตรมีสูตร1สูตร2นะคะ ที่สาวดำลงให้วันนี้นะ นี่แสดง นี่สูตรที่2นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรที่1โอเคนะคะ เราดูกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ จำกันได้แล้วนะว่าอันไหนบ้างนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดี ในงวดนี้ต้องมีโชค ในงวดนี้ต้องถูกนะคะ ในงวดนี้ต้องถูก ถูกอย่างเดียวค่ะ ถูกอย่างเดียวนะคะ ไม่มี อย่าให้ได้ยินคำว่าเราไม่ถูกเนาะ เราให้เราได้ยินคำว่าถูก นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ นี่ที่สาวดำพูดไปแล้วต้องทำตามคำพูดนะคะ สาวดำจะทำสูตรเนี่ยซื้อเอง ก็คือเอาตัวเลขที่สาวดำชื่นชอบคิดว่ามันจะมานะคะ โอเคจ้า